พระรามสี่นะฮะ โอ้ยจึงอังลัก พาเบบีพาเบบีโอ้โห แต่งมาก
เบบีจะกินอะไรได้อีกเนี่ย
เอออันนี้นะฮะมีกระเพาะปลาน้ำแดงมีบะหมี่ มีข้าวหมูแดงแล้วก็มีนี่เลยข้าวพระรามลงสง
อ๋อเป็น สูตรโบราณร้อยปีนะ
อ้าวมามาลุยกันโอ้โหกระเพาะปลาน้ำแดงความกระเพาะปลาที่มันเป็นเกลียวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมัน น้ำราดซอสหมูแดงนะฮะ โอ้ย กุนเชียงกุนเชียงคัดพิเศษใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูแบบแห้งดีจังเลยอ่ะท่วมเลยฮะ ราดลงไปโอ้โห เน้นๆเลยสุดๆเนี่ยแล้วดู
อยากให้เห็นความขาวของหมูก่อน
โอ้โห
แล้วชิ้นใหญ่ๆเนื้อเนื้อเลยนะ
จริงคือเลิศมาก
อืม
แล้วดูน้ำราดแบบ ใส่แบบเต็มๆจัดเต็มแบบนี้
คือดูแล้วรู้ว่าถูกต้อง
มันเข้มข้นมากโอ้ยขาวๆนั่นท้องเมียนะ อ้าม
ไม่ใช่ท้องหมูท้องเมีย
เออ เออท้องเมียโอ้โหเด็กน้อยอิ่มตามแม่ด้วยอ่ะอร่อยไหมอ่ะ อร่อยมากเลยจริงๆร้านนี้เลิศมาก
หมูร้านนี้มันนุ่มอ่ะ
อืม มาหมูสะเต๊ะแบบนี้นะฮะ วดีชอบมากเลย
ต้องแบบจิ้มน้ำจิ้มท่วมๆด้วยนะ
อื ม เยิ้ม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 อ้าม โอ้ย
อืม หมูนุ่มมาก
นุ่มเนาะเป็นเนื้อเนื้อเลย
อืม
เลิศอ่ะบะโฟยำนะฮะอันนี้อู้
เส้นดูดีมาก
ดีจริงๆชิมน้ำก่อน
ได้ไหมคะ
ได้เลย มีความถั่วกรอบด้วย โอ้โหดูบะหมี่ สามทุ่มทุ่มมาทุ่มครับลุยดีกว่า อืม
กรี๊ดไหมเส้นเส้นดูดี
ดีมาก
เอออ่ะ
อืมเส้นกรอบกรึบเลย อย่างดี
เติมพริก
ร้านนี้ นี่ถ้าเขาให้เขาใส่พริกน้ำส้มหนักๆมาละ เลิศมาก มีความเปรี้ยวมีความนัว ลุยครับ อืม ต้องไม่พลาดนะ เย็นตาโฟในของคู่กันกับหมึกกรอบแบบนี้เลยอ่ะใครชอบหมึกกรอบบ้าง อืม
ไม่คนชอบคอมเมนต์ว่าโอป้าชอบทุกอย่าง
ลอง
ก็อันไหนไม่ไม่ชอบเราก็ไม่กินไง
อืมลอง
<laughs> มันก็เลยจะไม่เห็นในคลิปนะคะทุกคนกระเพาะปลาหลอดใหญ่ๆเนาะ
ดูดิ เกี๊ยวแน่นๆแบบเนี้ยโคตรดีเลยอ่ะ โหยมา ร้อนไหมให้ทาย
สูตรโบราณ
ได้อยู่
สูตรโบราณเฉลิมบุรีตำนานร้อยปี
อร่อยมากขอปูแซ่บๆหน่อย พริกป่นลงไปต้องตามนิดนึง นี่ เฮ้ยกระเพาะปลาเป็นเกลียวหลอดๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหใครเห็นตอนสามทุ่มนี่พูดเลยนะว่า หากระเพาะปลาซะหน่อยไหมอ่ะ
ปวดใจไหมอ่ะ
ลุยฮะ บอกเลยว่านี่ทีเด็ดซื้อกลับบ้านด้วย
ซื้อกลับบ้าน
อืม
จ้ะได้สิ
อืม
อื
ข้าวหมูแดง
คือน้ำราดคือดูแล้วก็รู้เลยว่าถูกต้อง
เนี่ย น้ำราดแบบฉ่ำๆหนึบๆโอ้โหหมูเป็นเนื้อๆเป็นแผ่นเงี้ย
ใช่แล้วหมู โอ้
ดีต่อใจมากอ่ะอืม
ลุยครับ
เป็นเมนูที่เราคุ้นเคยเนาะกินง่ายๆแต่รสชาติโดดเด่น
เดี๋ยวนี้การคุณชอบกุนเชียงไปแล้ว กุนเชียงเราเนี้ยเหมือนแบบแบบคัดพิเศษด้วย เนื้อเนื้อ อร่อยมาก จึงอักลักนะฮะ อยู่ตรงพระรามสี่ บ่อนไก่เออ
อ่า
สุดยอดมากเยี่ยมเจ๋งจริงเลิศอร่อย